สวัสดีครับเพื่อนๆ Admin Bomb นะครับ วันนี้แอดก็มีสูตรปังๆมาฝากอีกแล้วนะครับ เป็นสูตรฟันเลขเด่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรฟันเลขเด่น2ตัวนะครับ ฟันเลขเด่นแล้วก็เลขรองนะครับ ก็สูตรของเรานะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตคำนวณเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ ไปพร้อมๆกัน รอบที่ 38 นะครับ เราจะใช้ผลรอบที่ 37 นะครับ กด2ตัวล่างตั้ง กดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดคูณด้วย 3 ตัวบน แล้วก็คูณด้วย 1.66 เลขที่เราจะเอามาเล่นนะครับ ตัวนี้ ตัวหลังคือ 8 ระหว่างทศนิยมนะครับ ตัวรองก็คือ 5 ก็คือฟัน 8 รอง 5 ผลรอบนี้ออก 3 2 2 ล่าง 88 นี้มานะครับ ต่อไปรอบที่ 39 88% คูณด้วย 322 คูณ 1.66 เป็น 3 กับ 0 ผลออก 502 ล่าง 57 รอบนี้ 0 มานะครับ รอบที่ 40 57% คูณด้วย 502 คูณ 1.66 รอบนี้ 499 ฟันกับรองนะครับ ก็ฟัน 4 รอง 9 ก็เป็น 069 ล่าง 63 รอบนี้ 9 มา รอบที่ 41 ต่อไปนะครับ รอบที่ 41 ก็ 63% คูณด้วย 069 คูณ 1.66 รอบนี้มา 1 กับ 2 ฟัน 1 รอง 2 5 597 ล่าง 82 รอบนี้ 2 มาล่าง รอบที่ 42 นะครับ เหมือนเดิม 09% คูณด้วย 82% คูณด้วย 597 คูณ 1.66 1.66 นะครับ ก็ 6 ตั้ง 6 ฟัน 6 รอง 2 นี่ก็ ใหม่นะครับ มีสายเข้าเมื่อกี้แอดงงนิดหนึ่งรอบที่ 42 นะครับ เราก็ใช้รอบ 82 ตั้งเปอร์เซ็นต์คูณด้วย 597 คูณ 1.66 รอบนี้ 2 กับ 6 รอบที่ 42 ก็เป็น ฟัน 6 รอง 2 เท่ากับ 072 ล่าง 09 รอบนี้ 0 มา 0 มาบนแอดก็นึกว่าหลุดนะครับ รอบที่ 43 ก็ 09% คูณด้วย 072 คูณ เอาใหม่ 09% คูณด้วย 072 คูณ 1.66 ก็ 40 43 7 0 รอบที่ 43 ผลออก 681 ล่าง 74 รอบนี้เข้านะครับ ต่อไปรอบที่ 44 10 ตั้งเปอร์เซ็นต์คูณ 74 ตั้งเปอร์เซ็นต์คูณด้วย 681 คูณ 1.66 ก็ได้ 5 กับ 6 รอบนี้ 962 ล่าง 10 รอบนี้ 6 มา ต่อไปรอบที่ 45 10% คูณ 962.66 รอบนี้ รอบที่ 45 นะครับ ก็ 166 ล่าง เอ้ย ขออภัยครับ ฟัน 6 รอง 9 รอบนี้ 166 ล่าง 25 นี่เบิ้ลมา 6 ต่อไปรอบที่ 46 นะครับ แล้วก็เอา 25% คูณด้วย 166 คูณ 1.66 ปั๊บ ก็ได้ 8 กับ 6 นะครับ เราจะใช้หน้าทศนิยมนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ รอบที่ 46 เป็น 676 ล่าง 2 5 ล่าง 35 รอบนี้ 6 มา รอบที่ 47 นะครับ ก็ 35% คูณด้วย 676 คูณ 1.66 นี่ก็ 7 กับ 2 ก็ 558 ล่าง 31 นี่ไม่เข้านะครับ ไม่เข้า1รอบ รอบที่ 48 48 31% คูณด้วย 558 คูณ 1.66 รอบนี้ 1 กับ 7 ก็ ผลออก 715 ล่าง 79 นะครับ รอบนี้ ลากแตกนะครับ แล้วก็ 7 เด้งด้วย เดี๋ยวก็ เต็มหน้ากระดาษแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตร หรือจะเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยก่อนที่เราจะเอาไปเล่นจริงนะครับ อยากให้คำนวณ ย้อนหลังก่อนสัก 3-5 รอบนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการรีเช็คว่าสูตรที่เราจะเอามาเล่นนี้เข้าดีหรือเปล่านะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอให้มันหมานปังๆทุกคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ